วันนี้ฝนตกนะคะทุกคนอากาศเย็นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสี่โมงแล้วทุกคน อุณหภูมิเก้าองศานะคะ เดี๋ยวไอรีนจะไปเก็บใบสะระแหน่ค่ะ เอาไปใส่ซุปมะเขือนะคะ ตำบะเขือตั้งเหนือนะเจ้า ตำบะเขือใส่ไข่ต้มเนาะ แล้วก็ไอรีนก็นึ่งข้าวเหนียวนะเจ้า เดี๋ยวมื้อบ่ายนี้ไอรีนก็จะกินซุปบะเขือตำบะเขือนะเจ้า ของกินเมืองๆเนาะ นี่เจ้าใบสะระแหน่ โอ้ยฝนตก ยิ่งทำให้อากาศเย็นขนาดเจ้า ใบสะระแหน่หอมๆเย็นขนาดเลยพี่น้องเจ้า กินจิ้นไก่จิ้นแปะก็เบื่อนะเจ้า นี่วันนี้เราก็ทำซุปบะเขือตั้งเหนือกินนะเจ้า กินกับไข่ต้มเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็มีปลาหมึกทอดนะเจ้า ปลาซิวทอดที่สั่งมาจากอ่าปี้คนไทยนะเจ้าที่อยู่กัว โอเคเดี๋ยวเข้าบ้านกันเลยมาเจ้าเสร็จแล้วเจ้า อาหารมื้อกลางวันวันฝนตกของไอรีนเนาะ นี่นึ่งข้าวเหนียวบะจ่างเด้อ ลูกคนเหนือแต่นึ่งข้าวเหนียวบะจ่างนะเจ้า ข้าวเหนียวก็จะแฉะๆหน่อย อันนี้เป็นปลาหมึกนะเจ้ากับปลาซิวทอด อันนี้คือทีเด็ดของเฮา ซุปบะเขือนะเจ้า ซุปบะเขือม่วงเนาะใส่น้ำปลาร้าตัวเนอร์แล้วก็มีผักใบสะระแหน่แก้ม กินกับไข่ต้มเจ้า มาเด้อเจ้าพี่น้อง นี่เป็นอาหารเหนืออาหารเมืองๆนะเจ้า ไอรินเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ มีหยังก็กินนะเจ้า อยู่นี่กินเนื้อแปะเนื้อไก่จนก่ายแล้วเจ้า พอดีอ่าเปื่อนคนไทยแนะนำมาว่าลองทำซุปบะเขือ ตำบะเขือตั้งเหนือเฮากินพอแหละ ลำเหมือนกันเด้อ ไอรินก็เลยเออลองทำดูนะเจ้า นะทำตามตีเฮาจะพอจะนึกได้นะเจ้า จริงๆแล้วไอรินก็เป็นคนทำกับข้าวทำอาหารบ่ค่อยเก่งนะเจ้า โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเลยเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคนไทยในอินเดียนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube คนไทยในอินเดีย คนเจียงไฮ้ไกลบ้านเจ้า วันนี้นะเจ้าเป็นวันฝนตกนะคะ แล้วก็ไอรินก็ทำซุปบะเขือนะเจ้า หรือว่าตำบะเขือตั้งเหนือนะเจ้า แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวพร้อมนะเจ้า มีปลาหมึกทอด ปลาซิวทอดนะเจ้า มาเดี๋ยวมากินข้าวมื้อบ่ายกับไอรินกันเจ้า ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วนะเจ้า ทีนี้อากาศหนาวขนาดเจ้า มาลงมือกินกันเลยเจ้า ไอรินเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะเจ้า มีหยังก็กินนะ กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะ คติคติประจำใจของไอรินนะเจ้า นึ่งข้าวเหนียวบ่จ้างนะเจ้า บ่เคยสำเร็จเลยทุกคน แชะขนาดเลยนะเจ้า นี่เดี๋ยวติดมือขนาดเลย มาเลยเจ้ากินด้วยกัน อืม เสียดาย ตอนแรกไอรินนึ่งกับหม้อหุงข้าวนะเจ้า แล้วมันบ่สำเร็จเนาะ ไอรินก็เลยเอาไปตั้งกับเตาแก๊สเตาฮีเตอร์อะเจ้า ออกมาก็เลยแชะแบบนี้นะเจ้า ปั้นบ่ได้เลย ตายตายตาย <laughs> เดี๋ยวจิ้มซุปบะเขือก่อน ซุปบะเขือของเขาหน้าตาดีขนาด ไอรินใส่น้ำปลาห่าลงไปด้วยนะเจ้า อืม ขอบอกว่าเด็ดล้ำขนาด เสียดายข้าวเหนียว <laughs> เสียท่าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมาสำเร็จ ข้าวเหนียวแจ๊ะ อืม อืม ติดมือขนาดเลยเจ้า มาเนอะเจ้า มากินข้าวตัวไอริน ออกบ้านมาได้เนาะ ก็ทำคลิปวนไปในบ้านไปก่อนนะเจ้า ยังออกไปถ่ายคลิปตั้งนอกมาได้เตือนเนาะ ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นพองแล้วเจ้า เสียงเริ่มกลับมาละ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเลยนะเจ้าที่อ่าเข้ามาให้กำลังใจไอรีนเนาะ หื้อกำลังใจ๋ไอรีน หื้อไอรีนหายป่วยไวๆนะเจ้า จากตังแฟนคลับ ตังเพจคนไทยในอินเดียพ่อง ตัง อ่า ช่อง YouTube พ่องเนาะ ขอบคุณจ้านักเลยเจ้า มาเด้อเจ้า ไผที่เข้ามาชมวิดีโอไอรีนตอนนี้ มากินข้าวกับไอรีนเนอร์ ซุปบะเขือ ตำบะเขือตั้งเหนือนะเจ้า กินกับไข่ต้มเนาะ มีปลาหมึกทอด ปลาซิวทอด แคมกับใบสะระแหน่ ไข่ต้มเจ้า เสียดายขนาดข้าวเหนียว ผัดซิวเค็มไปหน่อยเนอะ เค็มนักขนาดละบ่น้อยละ <laughs> ปลาซิวคนอินเดียเนาะ เวลาเปิ้นตากเปิ้นถ้าจะมักเกลือลงไปแหม เค็มขนาดเลยเจ้า มาเหมือนปลาซิวทั้งบ้านเฮา ปลาหมึกพอใจได้ มาเด้อเจ้า ไผเข้ามาตันดูคลิปของไอรีนตอนนี้ มากินข้าวกับไอรีนเนอร์ ฝนตกแฮงขึ้นติ๊กๆเจ้าตอนนี้ ช่วงหน้าหนาวอากาศหนาวแบบนี้มันจะทำให้ อ่า เฮาเนี่ยบ่ค่อยหิวข้าวนะเจ้า ไอรีนก็จะกินข้าว อ่า สายน้อยเนาะ มันเริ่มชินเหียแล้วเจ้า ข้าวกลางวันไอรีนนี่ก็จะบ่ายสามสี่โมงประมาณนี้นะเจ้า ส่วนข้าวเย็นก็กินดึกตามครอบครัวนะเจ้า เพราะว่าคนบ้านนี้เปิ้นกินข้าวดึกกันเนาะ ประมาณสี่ห้าทุ่มนะเจ้า บางวันเที่ยงคืนนะเจ้า ข้าวเย็นที่นี่ ส่วนมื้อเจ้าเฮาก็จะกินแค่โรตี กินชานะเจ้า อ่า ไอรีนก็จะกินกาแฟนะเจ้า กับโรตี หรือขนมปังปิ้ง ไข่ต้มเห็ดสองแก่น ประมาณนี้นะเจ้า อาหารมื้อเจ้าของไอรีนเนาะ อืม ข้าวเหนียวติดมือขนาด อืม ลำเหมาะขนาดเน้อ ไอรีนเป็นคนชอบกินปลาหมึกนะเจ้า ชอบกินอาหารทะเลซีฟู้ด กึดเติงหาบ้านขนาด เดี๋ยวกลับเมืองไทยจะต้องไปหากินอาหารทะเลนะเจ้า หลังจากที่เฮาหิวโหยมานานนะเจ้า ที่นี่บ่มีให้กินเนาะ อืม บ่เปิงใจข้าวเหนียว นึ่งบ่จ้าง แจ๊ะขนาด อยู่บ้านอยู่ไทยก็บ่เคยนึ่งข้าวนะเจ้า ส่วนมากแม่ก็จะเป็นคนทำเนาะ ตายตายติดมือขนาดเลยเจ้า เอฟ ซี ที่มาจากภาคอื่นนะเจ้าอาจจะบ่ค่อยเข้าใจภาษาเหนือที่ไอรีนอู้ วันนี้ไอรีนกินอาหารเหนือ ไอรีนก็เลย ขออู้ภาษาเหนือนะเจ้า มันจะได้อรรถรสกับการกินอาหารเหนือเนาะ ฝนตกแฮงขึ้นเรื่อยๆเลยเจ้า พยากรณ์บอกว่าบ่แน่นะเจ้าหิมะอาจจะตก ข้าวเหนียวปั้นบ่ได้ ข้าวเหนียวแฉะ นึ่งข้าวเหนียวบ่เคยสำเร็จเลยนะเจ้าไอริน ตอนนี้อาการหวัดไอรินก็ เริ่มดีขึ้นพองแล้วนะเจ้าก็เสียงก็เริ่ม กลับมาดีขึ้นเนาะ แต่ว่าก็ยังฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่ โอเคอิ่มแล้วเจ้าตอนนี้ ไอรินเป็นคนกินน้อยนะเจ้ากินได้ไปเยอะเนาะกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วเจ้ากินง่ายอยู่ง่ายเจ้ากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาต มูฟย้ายอาหารก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันวันนี้ไอริน มีอะไรจะมาชี้แจงกับทุกคนนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่ไอรินทานมื้อกลางวันมื้อบ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาคุยกันนิดนึงนะคะวันนี้ไอรินก็มีอะไรอยากจะมาชี้แจงนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ อพอดีนะคะในช่อง YouTube ของไอรินนะคะก็มี ผู้ชมนะคะก็มีผู้ชมนะคะได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะแล้วก็มาแนะนำไอรีนนะคะ เกี่ยวกับการทำคลิปเสนอคลิปนะคะต่างๆนะคะที่ไอรีนได้ทำไปนะคะก็เขาก็สงสัยนะคะว่าทำไมไอรีนไม่นำสามีไม่นำครอบครัวสามีมาแนะนำมาออกคลิปด้วยเลยนะคะย้อนดูแต่ละคลิปแล้วแทบจะไม่มีเลยนะคะ อันนี้นะคะแล้วก็ ไม่เหมือนกับ ช่องของสะใภ้อินเดียคนอื่นนะคะที่เขานำสามีออกมาโชว์ในคลิปด้วยนะคะครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะออกมาร่วมแจมในคลิปด้วยทุกคลิปอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้ไอรินก็ต้องขอชี้แจงก่อนนะคะเพราะว่าคนแคชเมียร์นะคะ เราไม่เหมือนกับคนอินเดียที่อื่นนะคะเพราะว่าคนอินเดียในรัฐอื่นเนี่ยเขาเป็นฮินดูนะคะคนมุสลิมเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะคะ วัฒนธรรมศาสนานะคะแต่ละรัฐของอินเดียนะคะก็ไม่เหมือนกันต่างกันนะคะอันนี้ไอรินก็ต้องขอแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนเนาะจริงๆแล้วเนี่ย ผู้หญิงนะคะโดยเฉพาะสาวๆที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยเขานะคะไม่สามารถที่จะโชว์หน้าตาออกสื่อโซเชียลได้ด้วยนะคะอย่างน้องๆแฟนเนี่ยนะคะลูกของลูกสาวของคุณน้าหรือว่าน้องสาวแฟนเองก็ตามนะคะไม่เคยโพสต์รูปหน้าตาตัวเองลงสื่อโซเชียลเลยนะคะ ไอรินสังเกตเห็นเฟซบุ๊กนะคะหรือสื่อโซเชียลของผู้หญิงแคชเมียร์สาวๆแคชเมียร์เนี่ยเขาเวลาเขาถ่ายรูปโชว์โปรไฟล์นะคะเขาจะโชว์แค่ครึ่งตัวแบบนี้นะคะเขาไม่สามารถที่จะมาโชว์หน้าโชว์ตาโชว์ทั้งหมดแบบคนไทยสาวไทยหรือว่าสาวชาติอื่นได้นะคะเพราะว่าเขาถือว่ามันผิดนะคะมันผิดกฎผิดทำนองคองธรรมของศาสนาเขาอันนี้ไอรินก็ต้องขออนุญาตนะคะชี้แจงให้ผู้ชมทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกคนได้รับทราบนะคะตรงนี้ด้วยนะคะเราก็ ให้เกียรติครอบครัวนะคะ ให้เกียรติพวกเขาด้วยนะคะ ที่เราไม่สามารถที่จะถ่ายหน้าตานะคะ แล้วก็นำทุกๆคนนะคะ มาออกคลิปทุกๆคลิปได้นะคะ นะคะ อันนี้ไอรีนก็หวังว่าทุกๆคนคงจะเข้าใจไอรีนนะคะ ไอรีนก็สามารถที่จะนำเสนอนะคะ ครอบครัวสมาชิกในครอบครัวนะคะ ญาติพี่น้องได้เป็นบางมุมบางโอกาสเท่านั้นนะคะ บางครั้งไอรีนก็ไม่สามารถที่จะถ่ายหน้าตาได้นะคะ ส่วนน้องดูฮาที่ไอรีนสามารถถ่ายน้องลงคลิปได้เพราะว่าน้องยังเป็นเด็กนะคะ อย่างเด็กผู้ชายอย่างลูกพี่ลูกน้องของแฟนไอรีนโอเคได้เข้าคลิปได้นะคะ แต่ถ้าเป็น พวกคุณน้าอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ หรือว่าน้องๆสาวๆที่ยังไม่ได้แต่งงาน ไอรีนไม่สามารถที่จะถ่ายหน้าตาพวกเขาลงคลิปได้นะคะ จะสังเกตได้ว่าแต่ละคลิปนะคะ ถ้ามีการไปเยี่ยมบ้านคุณน้านะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นเนาะ ไอรีนก็จะพยายามไม่ถ่ายหน้าตาพวกเขานะคะ ก็จะเห็นแค่ครึ่งตัว เห็นแค่มือบ้าง เห็นข้างหลังบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นการให้เกียรติพวกเขานั่นเองนะคะและการที่ไอรีนมาทำเพจนะคะ ทำช่อง YouTube เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าไอรีนอยากจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอยากจะมามีรายได้อะไรใน YouTube หรือว่าเพจอะไรเลยนะคะ เกิดจากช่วงที่โควิดระบาดนะคะ เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตั้งแต่นั้นมานะคะ มันก็มีการล็อกดาวน์ทำให้เราอยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็เกิดอาการเบื่อ เกิดอาการเครียดสะสมนะคะ ไอรินก็เลยคิด เอ๊ะ หาอะไรทำดีกว่านะคะ เราจะได้ไม่ ฟุ้งซ่านนะคะ เราจะได้ไม่บ้านั่นเองค่ะ ไอรินก็เลยคิดทำคลิปนะคะ ทำ เพจอะไรขึ้นมานะคะ ทำช่อง YouTube ตามมาทีหลังนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะ ทำไมไอรีนถึงเปิดเพจคนไทยในอินเดีย แล้วก็ช่อง YouTube คนไทยในอินเดีย คนเจียงไฮ้ไกลบ้าน ก่อนหน้านั้นไอรีนใช้ชื่อว่า ช่อง YouTube นะคะ ไอรีนใช้ชื่อว่า คนไทยในอินเดีย by สะใภ้แคชเมียร์นะคะ หลังจากนั้นไอรีนก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นคนไทยในอินเดีย คนเจียงไฮ้ไกลบ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกๆคนเลยนะคะ จากทุกภาคนะคะ จากทุกภาค ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลางนะคะ รวมถึงพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจไอรีนนะคะ เข้ามาทักทายไอรีนเนาะ บางคนก็ช่วยอุดหนุนสินค้าพาสมิน่า ผ้าพันคออะไรต่างๆของไอรีนนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ ถ้าผู้ชมบางคนก็ไม่เข้าใจนะคะ ก็เปรียบเทียบกับช่องของไอรีนนะคะ กับสะใภ้อินเดียคนอื่นๆนะคะ นี่มันก็ เราไม่เหมือนกันนะคะ มุมมองแต่ละคนการนำเสนอชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่คอนเทนต์ของแต่ละคนนะคะ การนำเสนอนะคะ คลิปต่างๆของแต่ละคนนะคะ ทุกคนก็มี ความคิดนะคะ แล้วก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไปนะคะ จะให้นำเสนอมันเหมือนกันหมดมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ นิ้วของเรานะคะก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะคะ นิ้วของคนเราก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะคะ มีสูงต่ำนะคะ มีดำขาวนะคะ เพราะฉะนั้นคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ จะให้ ทำอะไรเหมือนกันหมด มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ ในเพจในช่องของไอรีนก็ได้ชี้แจงไป แล้วนะคะว่าไอรีนต้องการนำเสนออะไรนะคะไอรีนต้องการนำเสนอชีวิตของผู้หญิงไทยของคนไทยคนหนึ่งที่มาอาศัยใช้ชีวิตอยู่ในอินเดียนะคะที่แคชเมียร์นะคะร่วมกับครอบครัวของสามีที่เป็นคนแคชเมียร์เป็นชาวมุสลิมนะคะนี่คือจุดประสงค์ของไอรีนนะคะ บางครั้งไอรีนก็ออกไปทำคลิปนอกบ้านบ้างนะคะ เสนอนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่น่าสนใจต่างๆของคนแคชเมียร์นะคะ ให้ ผู้ชมทุกคนนะคะได้ติดตามเผื่อว่าจะเป็นแนวทางนะคะให้ทุกคนที่ชอบอินเดียแล้วก็อยากจะมาเที่ยวแคชเมียร์นะคะ ได้มี guideline นะคะว่าเอ๊ะเราจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะถ้าเราจะไปเที่ยวแคชเมียร์เนี่ย ถ้าได้มาดูเพจดูคลิปของไอรีนก็อาจจะจุดประกายให้ คนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะได้รู้นะคะว่าเออสถานที่นี้น่าสนใจนะครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเราจะไปเที่ยวตรงนี้ที่แคชเมียร์หรือเราจะไปเที่ยวตรงนั้นที่อินเดียอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ไอรินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะทั้งสองช่องทางของไอรินเนาะทั้งเพจคนไทยในอินเดียนะคะช่อง YouTube คนไทยในอินเดียคนเจียงไฮ้ไกลบ้านนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนให้กำลังใจไอรินตลอดมานะคะตอนนี้ช่อง YouTube ของไอรินก็มีจำนวนผู้ติดตามหกร้อยกว่า sub แล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะก็ลุ้นให้ถึง หนึ่งพัน เนาะจะได้ผ่านกฎของ YouTube นะคะส่วนเพจคนไทยในอินเดียก็มี ห้าพัน กว่านะคะ ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าผู้ติดตามแล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะขอบคุณมากๆที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจไอรีนเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้ไอรีนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายนะคะดูแล take care สุขภาพค่ะ